แม่ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ทุกวันคือความเจ็บปวด ที่น้องเป็นแบบนี้ เพราะน้องคลอดก่อนกำหนดค่ะ คือตอนที่รู้ว่าท้อง เราก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่ได้ท้อง คือเราก็ไม่มีความรู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง จำได้ว่าตอนคลอด น้องแค่30 สัปดาห์เอง เห็นแล้วสงสารลูกมาก รู้ว่าลูกสู้ ลูกเป็นนักสู้ ปอดหัวใจก็ยังไม่สมบูรณ์ อยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนๆเลยค่ะ บางวันดีขึ้น บางวันก็แย่ลง ขึ้นขึ้นลงลงตลอด เราไม่รู้ว่าเราต้องไปฝากท้องตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่รู้ว่าต้องระวัง ไม่ทำงานหนัก ทุกๆวันก็ยังทำงานหนัก เดินทางไปนั่นนี่ตลอด ไม่รู้เลยว่ามีอาการผิดปกติอะไรบ้าง
การคลอดก่อนกำหนดเกิดได้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ ลดความเสี่ยงการคลอดก่อนกำหนดลงได้ด้วย 3 รู้ค่ะ 1. รู้จักปรึกษา ฝากครรภ์เมื่ออายุครรภ์ 12 สัปดาห์ หรือเมื่อทราบว่าตั้งครรภ์เพื่อให้คุณหมอประเมิน ภาวะเสี่ยงต่อครรภ์คลอดก่อนกำหนด 2. รู้จักระวัง ไม่ทำงานหนัก ไม่ยืนนานหรือเดินนาน ไม่ทำกิจกรรมกระทบกระแทก ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา และไม่ใช้สารเสพติด 3. รู้จักสังเกต ถ้ามีอาการเจ็บท้อง ท้องแข็ง มีมูกเลือด หรือมีน้ำเดิน ให้รีบมาพบแพทย์โดยด่วน รู้ปรึกษา รู้ระวัง รู้สังเกต อย่าลืมนะคะ 3 รู้ค่ะ
สู้ๆนะลูก แม่รักหนูนะ